สวัสดีครับเพื่อนๆ Kakao CookieRun ครับในการ Update ครั้งนี้ครับบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องสะใจแน่นอน เพราะว่ามีการ Update คุกกี้รสใหม่มาถึง สอง ตัวด้วยกันพร้อมกับเพชรคู่ใจของมันก็ Update มาพร้อมๆกันนั่นเองโอ้โหเรารอคอยมาตั้งแต่ต้นเดือนครับครั้งนี้ Update มาเต็มที่จุใจมาดูความสามารถของคุกกี้รสใหม่ๆกันเลยดีกว่าครับไปพร้อมๆกับผมตอนนี้ครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันมีความสามารถอะไร <laughs> ก็ลองเล่นแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันดีกว่าครับว่าเจ้าเนี่ยจะเก่งแค่ไหนครับผมเลือกเป็นอาอาเซตของอาเทพเจ้า Guan-oo <laughs> ครับคุกกี้ Guan-oo Guan-oo เดี๋ยวไปแปลว่าเป็นคุกกี้รสอะไรครับก็เป็นคุกกี้ Guan-oo ครับความสามารถก็คือเมื่อเกจตัวหัวเต็มครับมันจะขี่ม้าครับ ขี่ม้าแล้วไงขี่ม้าแล้วก็สามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้นั่นเองแล้วก็เพชรคู่ใจของมันครับก็ combo กับการทำลายสิ่งกีดขวางได้ดีเลยครับเพราะว่าเมื่อทำลายสิ่งกีดขวางครับมันจะมีแต้มเด้งขึ้นมาครับโอ้โหแต้มแบบมหาศาลมากอะผมบอกว่าเจ้าเพชรเนี่ยทำแต้มได้โหดโหดมากๆมาดูกันครับนี่ครับเห็นแต้มที่เด้งมาหลังเพชรไหมครับนั่นแหละครับผมนั่นคือแต้มที่เพิ่มมาจากการทำลายสิ่งกีดขวางครับ บอกเลย ว่าแค่ทำลายสิ่งกีดขวางนะครับก็ได้แต้มขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็น ตัวที่ทำแต้มได้หนักหน่วงจากเพชรล้วนๆเลยนะครับผมแถมคุกกี้เนี่ยสามารถเสกเรียกว่าอะไรเสก เสกสิ่งกีดขวางออกมาได้นะครับตอนขี่ม้าเห็นไหมครับมีลูกธนูครับลูกธนูเหล่านี้ครับมันจะ วิ่งมาชนเราครับเราก็ไปชนมันนั่นเองตอนขี่ม้าอยู่เราก็สามารถชนได้ใช่ไหมครับก็จัดการเก็บแต้มรัวๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าแต้มเด้งทีนึงอ่ะหลักห้าหมื่นเลยทีเดียวถ้าใครสังเกตนะครับมาสังเกตกันใหม่ได้ครับเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับความสามารถมันมีอะไรอีก ถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับตอนขี่ม้าครับมันจะมีเงาอยู่ตรงนี้โอ้โหเงาเงาโอ้โหนี่ครับเมื่อตวัดเงาไปครับสิ่งกีดขวางจะโดนทำลายและเปลี่ยนเป็นเยลลี่เยลลี่อะไรไม่รู้เยลลี่รูปเมฆเมฆไม่รู้ว่าเป็นอ่าเค้กพุทราหรือเปล่า <laughs> อะไรสักอย่างนั่นแหละครับของเจ้าพุทอ่า Guan-oo ตัวนี้แหละครับเป็นความสามารถของมันครับ อ่าเจ๋งไหมล่ะครับผมผมว่าเป็นตัวที่ work มากๆเลย เป็นเพชรที่สามารถสร้างแต้มได้หนักหน่วงแถมคุกกี้ก็ support กันดีครับผม ผมก็เล่นกันมึนๆงงๆเนี่ยครับ โอเคครับโอ้โหหวดหวดหวดงี้เลยหวดหวดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออย่าให้เหลือนะแล้วครับ แล้วก็เป็นอ่าเยลลี่ที่ตกค้างไว้ก็เก็บมันให้หมดครับผมและสิ่งกีดขวางก็เล็งไว้ให้แม่นเลยครับแค่เยลลี่เนี่ยมันจะแต้มน้อยครับแล้วเล็งสิ่งกีดขวางไหมครับห้าหมื่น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 โอ้โหรุนแรงมากๆได้แต้มสะใจสุดๆครับตัวนี้ครับ ก็จะหาตัวอื่นมา combo กับมันดีๆไหม ผมก็ยังไม่เห็น combo ดีๆกับตัวอื่นนะ <laughs> ตัวนี้แหละ โอ้โห มันจะไป combo กับตัวไหนล่ะ นี่แบบเก็บครับสิ่งกีดขวางเป็นแต้มครับ ต้องชนครับ ชนมันไปเลยครับ แต้มหนักมากครับ สามสิบสองล้านเข้าไปแล้วครับ โอเคครับ หลังจากนี้คือการเล่นจริงๆจังๆครับ ก็อย่างที่เห็นครับพี่บอยครับ ไม่ใช้พลังแม่เหล็กเลยครับ เพราะว่าอ้าวเราเล่นกับสิ่งกีดขวางอยู่ใช่ไหมเราเน้นให้แบบคุกกี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลๆวิ่งได้นานๆเรื่อยๆดีกว่ามาลองดูครับว่าจะเล่นแบบไหนให้มันคุ้มค่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเออว่า Guan-oo นี้ก็อ่าพุทราครับเป็นชื่อให้ถูกโอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอ้โหแต้มแบบปั๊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 บเยอะมากๆสะใจไปเลยเรียกว่าช็อตเดียวนี้หลายล้านโอเคตรงนี้ตรงนี้ก็หนักใช่เล่นไม่ใช่น้อยโหดมากเอาเฮ้ยโอ้โหเก็บอะไรพลังแม่เหล็กพลาดไม่เป็นไรครับเอ้ามียังมียังมีปึ๊บปึ๊บโอเคเข้าสู่ stage สุดท้ายครับหวดหวดหวดไปดิหวดหวดเอาเยลลี่ไว้เยลลี่ไว้ก็สำหรับใครยังสงสัยนะครับว่าม้าเนี่ยถือเป็นการขี่สัตว์ไหม แน่นอนครับผมม้านี่ครับผมก็เป็นสัตว์อยู่แล้วก็นั่นแหละครับผมใครจะเล่นแบบเซตขี่สัตว์อ่าแต่ผมไม่รู้ว่าเยลลี่มันจำนวนมีเพียงพอหรือเปล่านะครับสำหรับสมบัติสายเพิ่มแต้มเยลลี่ขณะขี่สัตว์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจลองไปใช้โอ้โหขยายร่างอยู่นี่มันนี่มัน <laughs> โอ้โหเคียวแบบใหญ่มากอ่ะโอ้โหวู้วู้โอ้โหชนเฉยเลยไม่เป็นไรครับเราแข็งแกร่งครับอืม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 โอ้โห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 วู้เอ้าชนอีกแล้วเออเออเออแหมเสียงกระโดดนี่แบบพยายามมากวู้นักรบจริงๆครับโอ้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 โหมาเริ่มโหดวู้อยากลงไปแบบอ่ามีลูกไฟอ่ะมันจะได้แต้มทำลายเยอะๆเก็บให้ได้เก็บเก็บเออเก็บโอ้ถึงเป็นไงล่ะมามามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต้มเด้งแต้มเด้งเด้งเด้งมาครับแปดสิบสองล้านคุณผู้ชมโอ้โห วู้ มา วู้วู้โอ้โหโอ้โหแต้มอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่เป็นการเล่นครั้งแรกๆเลย เล่นไม่ให้ชนก็เท่แล้ว โอ้โหเล่นไม่ให้ชนแล้วจะมีจะแบบพี่บอยได้ไงไม่ใช่คลิปพี่บอยครับเล่นไม่ชน วู้ มา โอ้โห เกือบร่วง มาครับโอ้โหโหมาคู่แบบนี้ครับทั้งทำลายทั้งเงาเอาดิเอาดิโอ้โหมาครับแต้มเด้งแบบกระจุยกระจาย โอ้โหสุดยอดครับ วู้ วู้ มา อือหืออือหืออือหือฟาดฟาดฟาดรัวรัวรัว โหดจริงๆครับ ทั้งแต้มทั้งความสามารถอลังการโอ้โหแต่โดนสิ่งกีดขวางหม่งก็เจ็บเหมือนกัน ว้าว วู้มาครับร้อยล้านไปแล้วโอ้โหร่วงด้วย เอาเอายังไงพี่บอย อือหือขี่ม้าขี่ม้า ฟาดธนูฟาดธนูวู้โอ้โหขยายร่าง มา โหดมาก โอเคมาดูไม้ผลัดกันบ้างครับต่อไปเป็นคุกกี้รสลูกท้อครับอ้าวลูกท้อลูกท้อลูกท้อมาถึงออกตัวมาชนเลยอย่างเท่ มาครับความสามารถของเจ้าท้อเป็นอะไรบ้าง มาดูกันให้สดๆเห็นชัดๆวู้วู้ มาครับนี่ครับความสามารถของเจ้าคุกกี้รสท้อครับลูกท้อโอ้โหอย่างเท่นะครับมีการเปลี่ยนฉากไปเลยครับผม และแน่นอนครับมันเกี่ยวกับการทำลายสิ่งกีดขวางครับผมเลยเอามาเล่นคู่กันให้รับชมครับผมนั่นแหละครับมันทำลายสิ่งกีดขวางเพชรก็ได้แต้มนั่นเองโอ้โหสร้างแต้มได้คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับเพชรตัวนี้ในการเล่นคอมโบแบบนี้ครับโอ้โหนี่ครับแต้มเด้งจากคุกกี้ก็มีครับแต้มเด้งจากเพชรก็มีครับเอาสิครับ แบบมา เป็นกังฟูพลองแบบโอ้โหทำแต้มได้หนักหน่วงมากๆเลย วู้ เอ้า เอ้า ร่วงเฉยเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆคงเห็นความสามารถกันจุใจแล้วนั่นแหละครับ ความสามารถของคุกกี้แล้วก็เพชรถ้วยชาครับ ถ้วยชา ถ้วยชามีควันด้วย น่าจะร้อนเนาะ ถ้วยชาไม่เย็นนั่นเอง <laughs> โอเคครับ พอหอมปากหอมคอครับ นี่ก็เป็นการเล่นแบบ ลองเล่นให้เพื่อนๆรับชมกันส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเราจะเจาะลึกในแต่ละคู่คอมโบครับ เดี๋ยวจะเล่นให้รับชมกันอีกรอบนึงว่าแต่ละตัวมีความสามารถอะไร แต้มตรงไหนได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันละเอียดมากๆ ผมไม่สามารถบอกได้ภายในคลิป นี้แล้วก็เร็วขนาดนี้ผมไม่สามารถแกะออกมาได้นั่นเอง โอเคไว้ตามชมกันคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมการ Update เนี่ยมัน Update มาเยอะมหาศาลจริงๆ และติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม